มีผู้หญิงเป็นร้อยและมีผู้ชายเป็นหมื่นแต่ว่าเธอดันไม่เหเมื่ออนอคนอื่นจะได้เขียนความคิดลงในกระดาษเธอไม่ค่อยสวยแต่ว่าใจสะอาดเธอเป็นที่หนึ่งในใจของฉันแต่ว่าเธอคงเป็นได้แค่ฝันคงไม่ใช่ผู้ชายที่ทำให้เธอสมกวังมีผู้หญิงเป็นร้อยและมีผู้ชายเป็นหมื่นแต่ว่าเธอดันไม่เหเมื่ออนอคนอื่นจะได้เขียนความคิดลงในกระดาษเธอไม่ค่อยสวยแต่ว่าใจสะอาดเธอเป็นที่หนึ่งในใจของฉันแต่ว่าเธอคงเป็นได้แค่ฝันคงไม่ใช่ผู้ชายที่ทำให้เธอสมกวังก็ไม่รู้อะไรนำพาให้ฉันมาเจอเธอผู้ชายที่ขออไรไรแต่เธอก็ยังมองเป็นคนธรรมดาไม่มีหรอก บี เอ็ม แต่เธอจงใจเย็นไม่นานก็คงมีเธอไม่ใช่ดาวบนฟ้าแต่เป็นดาวอยู่บนดินไม่น่าอยู่กับฉันแต่ไม่นานคงจะชื้นกูเดินมาคนเดียวไม่มีเก่งงอใครไม่มีทีม อาร์ เอ พี พี อี อาร์ ที่กระจอกแต่สักวันกูจะบินให้เธอเป็นกอเหนื่อยงอในใจตลอดเฉยงอไม่มีรถสปอร์ตแต่เธอก็ไม่คิดจะถอดใจไม่รู้ว่าวันไกลนอเธอจะจากไปถึงทางจะไม่ขาวเหเมื่ออนอหลอดไฟสัญญาว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรจะมีเพียงเธอตลอดไปตลอดใจ มีผู้หญิงเป็นร้อยและมีผู้ชายเป็นหมื่นแต่ว่าเธอดันไม่เหเมื่ออนอคนอื่นจะได้เขียนความคิดลงในกระดาษเธอไม่ค่อยสวยแต่ว่าใจสะอาดเธอเป็นที่หนึ่งในใจของฉันแต่ว่าเธอคงเป็นได้แค่ฝันคงไม่ใช่ผู้ชายที่ทำให้เธอสมกวังมีผู้หญิงเป็นร้อยและมีผู้ชายเป็นหมื่นแต่ว่าเธอดันไม่เหเมื่ออนอคนอื่นจะได้เขียนความคิดลงในกระดาษเธอไม่ค่อยสวยแต่ว่าใจสะอาดเธอเป็นที่หนึ่งในใจของฉันแต่ว่าเธอคงเป็นได้แค่ฝันคงไม่ใช่ผู้ชายที่ทำให้เธอสมกวัง แม่นอจะนานเท่าใดแต่ใจจะไปหาแม้นอว่าไกลเท่าใดเพียงเธอคนึงหาแม้นอว่าเธอจะมีใครรอแต่ใจคงใฝ่หาแม้นอว่าฉันจะอดตายแต่ใจไม่เหมือนล้าน้องเป็นสาวเหนือสูงเหลือลิบลิ่วลมเหนือพัดปลิวลอยลิ่วบนดอยพี่เป็นหนุ่มน้อยยังเคยเฝ้าคอยอญาจะเห็นดาวน้อยล่องลอยลงมามีผู้หญิงเป็นร้อยและมีผู้ชายเป็นหมื่นแต่ว่าเธอดันไม่เหเมื่ออนอคนอื่นจะได้เขียนความคิดลงในกระดาษเธอไม่ค่อยสวยแต่ว่าใจสะอาดเธอเป็นที่หนึ่งในใจของฉันแต่ว่าเธอคงเป็นได้แค่ฝันคงไม่ใช่ผู้ชายที่ทำให้เธอสมกวังมีผู้หญิงเป็นร้อยและมีผู้ชายเป็นหมื่นแต่ว่าเธอดันไม่เหเมื่ออนอคนอื่นจะได้เขียนความคิดลงในกระดาษเธอไม่ค่อยสวยแต่ว่าใจสะอาดเธอเป็นที่หนึ่งในใจของฉันแต่ว่าเธอคงเป็นได้แค่ฝันคงไม่ใช่ผู้ชายที่ทำให้เธอสมกวัง